รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่นักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้ เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับวันนี้ก็พาแฟนมาทำธุระ ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับก็มีเวลาสักประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับก็เลยเอาเรือ คายักติดรถมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เวลาก็ 9:19 น.นะครับ สายมากครับใช้เวลาเดินทางก็เกือบ2 ชั่วโมงนะครับวันนี้ก็ กะว่าจะเอาเรือมาลงนะครับจุดตรงนี้จะเป็น ลำห้วยนะครับลำห้วยตรงนี้จะไหลลงไป ตรงเป็นเหมือนแก้มลิงนะครับแล้วก็จะมีประตูระบายลงไปที่แม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อว่าลำห้วยบางบาทนะครับก็ระยะ ทางก็ไม่ไกลนะครับเป็นลำห้วยเล็กๆนะครับ วันนี้ก็จะมาลองสำรวจเป็นปลาชะโดปลาช่อนดูนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ก็ช่วงเวลาที่เราแฟนทำธุระก็จะลองดูครับก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้เดินทางมาไกล นะครับก็ถือว่า มาผ่อนคลายนะครับ วันนี้ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นกันนะครับผม สำหรับทางลงนะครับทางจุดที่จะเอาเรือลงก็ลำบากมากครับตรงนี้ชันมากนะครับ หาที่ลงไม่ได้เลยครับตรงนั้นก็จะเป็นป่าครับเป็นตลิ่งนะครับน้ำลดเยอะ เลยชันครับตรงนี้ ลุยกันครับผม เดี๋ยวลองซุ้มนี้นะครับ หมายค่อนข้างตื้นนะครับ น้ำค่อนข้างตื้นแล้วก็ใสนะครับ ไม่รู้ปลาจะระแวงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีตัวไหมนะครับ ก็สวยใช้ได้นะครับแต่ว่า น้ำตื้นครับน้ำแห้งลงเยอะมากครับดูจากแนวตลิ่งนะครับแล้วก็น้ำ ใสเลยนะครับมองเห็นข้างล่างเลย กระสูบนี่ตัวเล็กๆนี่เยอะมากเลยครับ <laughs> เดี๋ยวลองดูกันครับจะมีตัวไหม ตรงนี้ ปกติแล้วเนี่ยไม้แบบนี้นะถ้ามีตัวก็ไม่กี่ไม้นะครับน่าจะ ออกมากัดเหยื่อแล้วนะ ที่3นะครับตรงนี้ลอง skipping ดูนะครับ ตรงนี้ตื้นแคบเลยครับไม่รู้ว่าจะมีตัวอยู่ไหม ตรงนี้ก็ชาวบ้านใส่ขายนะครับกักไว้ ตรงนี้มีปลาลอยตายนะครับดูแล้วน่าจะเป็นปลากดนะครับโอ้ตัวใหญ่มากนะครับ ใส่ประมาณโลกว่าๆเลยครับ อันนี้ผมขึ้นมาด้านบนนะครับจะตื้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไงถ้า ดูแล้วไม่เข้าท่าก็น่าจะกลับลงไปส่วนข้างล่างนะครับ โอ้ปลาลอยตายเกลื่อนเลยนะครับดูตรงนั้นก็ ตัวใหญ่มากครับน่าจะเป็นปลากดเหมือนเดิมครับ นี่เป็นปลาช่อนนะครับ เหมือนน้ำนี่มี เหมือนโดนวางยาหรืออะไรสักอย่างนะครับคือมีร่องรอยของชาวบ้านนะครับมา นี่ครับปักหลัก ลงหาปลาแต่ว่าน่า จะโดนยาหรือเปล่าไม่รู้นะครับดูมีแต่ตัวไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูอีกนิดนึงนะครับถ้าจะเป็นอย่างนี้ก็คงจะ ต้องกลับลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวลองตีตรงนี้ลองดูนะครับ ลมก็มาเป็นช่วงๆนะครับ เหลือก็ หมุนไปหมุนมานะครับ ตีเหยื่อก็ลำบากนิดนึง มาแล้วครับ ตัวแรกนะครับเป็นไอ้ป๊อกนะครับ ตีเข้าไปตรงนี้นะครับ กัดเลย <laughs> ยกเลยนะครับชอบ นี่เลยครับ เป็นไอ้ป๊อกนะครับตัวแรก โอ้ก็จะหาเจอครับ ตอนนี้ก็ย้ายจุดมาด้านล่างนะครับ พอดี ด้านบนนะครับปลาตายเกลื่อนเลยนะครับน่าจะโดนวางยานะครับ นี่เลยนะครับตัวแรกของทริปนี้นะครับ ลำห้วยนะครับ บางบาดจังหวัดบึงกาฬนะครับ ตัวแรกจัดเป็น Jerry สีเขียวนะครับ ตามหาตัวต่อนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นจุดแถวกลางๆนะครับ ของลำห้วยแล้วก็ ดูนะครับมองเห็นพื้นดินเลยครับ <laughs> ประมาณ 60 เซนนะครับ ตรงนี้ ตื้นมากครับ เรือนี้แทบจะผ่านไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับอีกสักน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของลำห้วย อันนี้ก็เพิ่งจะได้แต้มเดียวนะครับเป็นไอ้ป๊อกนะครับ หาตัวยังไม่เจอนะครับไม่รู้ <laughs> ไซส์ใหญ่ๆจะมีอยู่หรือเปล่าครับ ไปลุยกันต่อครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ โอ้โห หลุดนะครับ โอ้ไม่อยู่ครับ ลองซ้ำดูนะครับไม่รู้จะกัดหรือเปล่า น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับเมื่อกี้ หรือปลากระสูบนะครับ แต่เสียงกัดเหมือนกระสูบมากกว่านะครับ น่าจะเป็นกระสูบนะครับไม่ใช่ปลาช่อนนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับไม่รู้กระสูบปลาช่อนเอ้า ปลาอะไร จนได้นะครับ <laughs> ไอช่อนตัวเล็กตัวนี้นะครับ แต่ว่าอ้วน อ้วนนะครับ ตัวเล็กแต่ว่าอ้วนดูท้องครับ กัดเป็นเท็กซัสนะครับ ตรงนี้นะครับหมายเดิมเลย ลองตีตื้อดูครับกัดจนได้ครับ ช่อนตัวแรกมาแล้วครับ ได้ชะโดเป็นไอ้ป๊อกตัวแรกก็ได้ช่อน ป๊อกเหมือนกันนะครับตัวแรก <laughs> ตามหาตัวกันต่อครับผมอากาศก็ร้อนมากครับตอนนี้ น่าจะเที่ยงวันแล้วนะครับ ลุยกันครับผม เดี๋ยวลอง ตีย้ำดูแถวแนวน้ำตื้นตรงนี้นะครับ เผื่อมีตัว เพิ่มอีกนะครับ เล่นเป็นงานเท็กซัสนะครับตะกั่ว2 กรัม ไม่รู้จะเป็นไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ หาตัวค่อนข้างลำบากแล้วครับเพราะว่า ตามที่เห็นไปนะครับก็ช่วงเช้าๆนะครับที่ผม ขึ้นไปทางด้านบนก็ ปลาน่าจะโดนวางยานะครับชาวบ้านน่าจะกั้นข่ายหาปลาแล้วก็ วางยาปลาลอยเกลื่อนเต็มเลยนะครับส่วนมากจะเป็น ปลากด ปลาช่อน ก็เกือบทุกปลานะครับแต่ว่าปลากดจะเยอะหน่อยนะครับ ปลาประเภทปลาหนังเนี่ย มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับลอยเกลื่อนเลย อาจจะเป็น เหตุผลหนึ่งนะครับที่ให้ทำให้เราไม่ค่อยเห็นปลานะครับวันนี้ ผมก็ว่าแปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่ก็ ยังไม่ยอมแพ้นะครับ <laughs> ยังพอมีเวลาอยู่ตอนนี้ นานๆจะได้เดินทางออกมาไกลๆสักทีนะครับ โอ้กระสูบไล่มาครับ แต่กระสูบนี่ค่อนข้างเยอะนะครับหมายนี้ผมก็ไม่ได้เตรียมเหยื่อ ที่มันจะมาเล่นงานกระสูบนะครับก็เน้นเป็นช่อนเป็นชะโดซะมากกว่านะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงตรงแล้วนะครับ อากาศร้อนมากเลยขอมาหลบ ร้อนก่อนนะครับ <laughs> ในร่ม หาตัวยากครับวันนี้ถือว่าหมาย โอ้ไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยหมายแถวนี้คงจะหา ปลาลำบากครับเพราะว่าใช้วิธีการหากินแบบ ไม่น่าทำนะครับ <laughs> ผมว่าต้องโดนวางยาแน่นอนเพราะว่าปลาเนี่ยลอยเกลื่อนเลยแล้วก็มี เป็นหลักที่ชาวบ้านเขาปักไว้นะครับน่าจะล้อมขายแล้วก็วางยาลงไปนะครับ ทีนี้หลังจากหาปลาเสร็จ ปลาก็คงจะโดนยาขึ้นลอย ตายเต็มเลยนะครับมีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ เน่าเหม็นเกลื่อนเลย เดี๋ยวงั้นยังมีเวลาอีกครับสักประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ลุยกันลงไปข้างล่างอีกนะครับ ตอนนี้ขอ หลบร้อนก่อน <laughs> ไม่ไหวครับ ถึงตรงนี้ก็ สุดแล้วนะครับลำห้วยก็ไปต่อไม่ได้ครับ เลยตรงนี้ไปนิดนึงก็จะเป็น ฝายกั้นไว้นะครับ กั้นน้ำไว้ตรงนี้ก็ตื้นนะครับต้องเดินข้าม เรือก็ไปไม่ได้ก็คงต้องวกกลับนะครับ เดี๋ยวขากลับก็ลองเล่นเป็นปลาช่อนดูนะครับเพราะว่าชะโดนี่หมายนี้ไม่เหมาะแล้วนะครับ หมายก็โล่งไม่มีที่ให้ปลาหลบนะครับ มาอีกตัวครับ ขากลับนะครับเป็นปลาช่อนนะครับทีไปตรงนี้ครับ ยังมีรอยลากเหยื่อมาอยู่นะครับ ตามออกมากัดเลยครับ ตรงนี้ก็ ใสสวยนะครับ ใสสวยใช้ได้เลยตอนนี้นะครับตัดเป็นเท็กซัสนะครับดู ใส่ก็ ประมาณ3 ขีดครับตอนนี้น่าจะได้อยู่ ปลาอยู่นี่ อ้วนนะครับ ใส่อ้วนอยู่ใช้ได้นะครับ อย่างน้อยวันนี้ก็ไม่แห้วนะครับ แต่ว่าหมายก็ตามที่ผม ได้แจ้งให้ทราบนะครับโอ้ ไม่น่ามีเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เห็นปลาลอยเกลื่อนแล้วโหใจหายเลยครับ